พวกมันมาแล้ว พวกมันพาพายุน้ำแข็งมาด้วย หากเราไม่ร่วมมือกันสู้มนุษย์ก็จะสูญสิ้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Movie for You วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ซีรีส์ Game of Thrones ซึ่งดำเนินมาถึงซีซั่นเจ็ด อี พี ที่ หก แล้ว เรื่องราวกำลังน่าติดตาม บอกได้เลยว่า อี พี นี้มีอะไรหลาย ๆ อย่างให้เราลุ้นมากมาย แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไม่รอช้ารีบไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาต่อจาก อี พี ที่แล้ว ที่เหล่านักล่าผีดิบพากันออกไปนอกเดอะวอลเพื่อไปจับผีดิบมาให้เซอร์ซี่เห็นกับตา พวกเขาเดินขึ้นไปทางเหนืออย่างไม่หยุดหย่อน ทางฝั่งเกนรี่เองก็ยังโกรธพวกพาราดอนไม่หาย เขาพูดขึ้นว่าข้าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของพวกท่าน อยากจะเข้าร่วมกับพวกท่าน แต่ทว่าพวกท่านกลับขายข้าให้กับแม่มด และนางก็พยายามจะฆ่าข้า เขาพูดอยู่เปล่าๆตลอดทางไม่ยอมหยุดจนเดอะฮาวทนไม่ไหวเลยพูดว่าเจ้าทำไมพูดมากจัง แค่จะโดนฆ่าแค่หนเดียวเท่านั้น ดูเบลิกสิ เขาโดนฆ่าไปแล้วตั้งหกครั้งเขายังไม่พูดอะไรเลย เกนรี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ ส่วนทางจอห์นสโนว์เขาก็ได้พูดกับเซอร์จอร่าว่าข้าเคยติดตามพ่อของท่าน เขาเป็นคนกล้าหาญและเป็นคนดี ซึ่งเซอร์จอร่าก็ตอบไปว่า ใช่แล้วเขาเป็นคนดี และคนจะมีลูกชายที่ดีกว่านี้ ท่านได้อยู่กับเขาไหมตอนที่เขาตายแต่จอห์นก็ตอบไปว่า ตอนนั้นข้าถูกจับเป็นเชลยอยู่ แต่เราล้างแค้นให้กับเขานะข้าอยากจะให้เจ้ารู้ไว้ กบฏทุกคนได้รับความยุติธรรม จากนั้นเขาก็เอาดาบลองคลอของเขาออกมาและพูดว่า พ่อของท่านมอบดาบเล่มนี้ให้กับข้า เขาเปลี่ยนหัวดาบจากหมีเป็นหมาป่า แต่มันก็ยังคงเป็นลองคลอจอห์นยื่นดาบนั้นให้กับเซอร์จอร่าและพูดว่า ผู้บัญชาการคิดว่าเจ้าจะไม่ได้กลับมาที่เวสเทอรอสแล้ว แต่เจ้าก็กลับมา มันอยู่กับตระกูลท่านมาหลายร้อยปี ข้าไม่ควรครอบครองมันส่วนทางฝั่งเซอร์จอร่าก็พูดขึ้นว่าเขายกมันให้กับท่าน ข้านำความอับอายมาสู่ครอบครัว ทำหัวใจพ่อสลาย ข้าไม่มีสิทธิ์จะครอบครองมัน จากนั้นเขาก็ยื่นมันคืนให้กับจอห์นและพูดว่า มันเป็นของท่านแล้ว มันจะรับใช้ท่านและลูกหลานของท่านด้วย หลังเขาพูดจบก็เดินจากไป ตัดภาพมาที่วินเทอร์เฟล อาญาพูดกับซานซ่าว่า พ่อเคยมองดูเราจากตรงนี้ เขาไม่ค่อยพูดอะไรมากครั้งหนึ่งพวกผู้ชายกำลังยิงธนูกัน และข้าก็ออกมาตรงนี้ แบรนด์ลืมธนูของเขาเอาไว้ ไม่มีใครอยู่แถวนั้น ข้าก็เลยหยิบมันขึ้นมายิง ข้ายิงไปเกือบ ยี่สิบ ครั้งกว่าจะเข้าเป้า และตอนนั้นข้าก็ได้ยินเสียงปรบมือ พอข้าหันมามองพ่อได้ยินอยู่ตรงนี้และปรบมือให้กับข้า ข้าดีใจมากที่เห็นแบบนั้น แต่ทว่าตอนนี้เขาตายไปแล้ว ด้วยน้ำมือของแลนนิสเตอร์โดยที่มีเจ้าช่วยเมื่อซานซ่าได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก เธอรีบถามกลับไปทันทีว่าจะว่ายังไงนะ อาญาเลยอ่านจดหมายที่เธอไปเอามาจากห้องของลิตเติ้ลฟิงเกอร์ให้ซันซ่าฟัง ซึ่งมันเป็นจดหมายของซันซ่าที่เขียนให้กับล็อบสตาร์กตอนที่เนดสตาร์กพ่อของพวกเขาถูกจับตัวอยู่ ซึ่งใจความในจดหมายนั้นเขียนไว้ว่า ตอนนี้กษัตริย์โรเบิร์ตสิ้นแล้ว พวกทหารมาจับตัวท่านพ่อ เพราะเขาคิดคบกับพี่น้องโรเบิร์ตต่อต้านจอฟฟรีย์ที่รักของข้าและมุ่งชิงบัลลังก์ของเขา พวกแลนนิสเตอร์ช่างดีต่อข้าและปฏิบัติต่อข้าเป็นอย่างดี ข้าจึงอยากจะให้เจ้ามายังคิงส์แลนดิ้งเพื่อมาถวายสัตย์ต่อจอฟฟรีย์จะไม่มีการต่อสู้ใดๆระหว่างแลนนิสเตอร์กับสตาร์ก หลังอาญาอ่านจบซานซ่าก็ตอบไปทันทีว่า พวกเขาบังคับให้ข้าเขียนนะ และตอนนั้นข้าก็ยังเด็กมากด้วย พวกเขาบอกว่านั่นมันเป็นทางเดียวที่จะช่วยท่านพ่อได้ แต่อาญาก็ตอบไปว่า ถ้าเป็นข้าข้าจะปล่อยให้พวกเขาฆ่าข้าก่อนที่ข้าจะทรยศครอบครัวข้าจะไม่ทรยศท่านพ่อไม่ทรยศร็อบเพียงเพราะว่าข้าตกหลุมรักจอฟฟรีย์เมื่อซานซ่าได้ยินแบบนั้นก็จ้องไปที่อาญาและพูดว่าเจ้าควรคุกเข่าลงและขอบคุณข้าด้วยซ้ำที่เราได้อยู่ที่วินเทอร์เฟลอีกครั้งก็เพราะข้าจอนไม่ได้ชนะศึกระหว่างลูกนอกสมรสเขาพ่ายแพ้อย่างราบคาบอัศวินแห่งเวลต่างหากที่ชนะศึกและพวกเขามาก็เพราะข้าเจ้าจะทำยังไงกับจดหมายนั่นฝั่งอาญาก็ตอบไปว่าข้ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมัน เจ้าคงกลัวว่าข้าจะให้จอนอ่านและเขาจะโกรธอย่างนั้นใช่ไหม ไม่หรอกจอนไม่ใช่คนแบบนั้น เขาเข้าใจเจ้าว่าเจ้าเป็นเด็กน้อยขี้กลัวอยู่ท่ามกลางศัตรู ซานซ่าก็ตอบไปว่าหากเซอร์ซี่รู้เรื่องนี้นางคงดีใจแน่ ถ้าเห็นว่าเราสู้กันเอง นี่แหละคือสิ่งที่นางต้องการทำให้เราแตกคอกัน เจ้าต้องการแบบนี้อย่างนั้นหรอแต่อาญาก็พูดขึ้นว่าเจ้ากลัวเหล่าเจ้าเมืองจะได้เห็นจดหมายนี้ใช่ไหมลีอาน่ามอร์มอนจะว่ายังไง ตอนที่เจ้าเขียนจดหมายนี้นางเด็กกว่าเจ้าซะอีก เจ้ายังจะกล้าพูดอีกนะว่าตอนนั้นเจ้าเด็กเกินไป หลังพูดจบเธอก็เดินจากไป ตอนนี้สองพี่น้องแตกหักกันเต็มตัวแล้ว รอเพียงแค่วันที่จะปะทุเท่านั้น ตัดภาพมาที่ดราก้อนสโตน แม่มังกรพูดกับทีเลียนว่าข้าไม่อยากได้เจ้าแบบวีรบุรุษ เพราะวีรบุรุษนั้นโง่เขลาและพวกเขาก็ตาย ไม่ว่าจะเป็นโดรโก เซอร์จอร่า ดาริโอ หรือแม้แต่จอห์นสโน พวกเขาเพียงแค่อยากจะเอาชนะกัน คงเป็นพวกที่โง่ที่สุดและกล้าหาญที่สุด ฝั่งทีเลียนเมื่อได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นทันทีว่า น่าสนใจดีนะวีรบุรุษที่ท่านเอ่ยมา ทั้งโดรโก เซอร์จอร่า ดาริโอ หรือแม้แต่จอห์นสโน ท่านรู้ไหมทุกคนที่ท่านเอ่ยมานั้นต่างหลงรักท่าน เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า จอห์นสโนไม่ได้หลงรักข้าสักหน่อย ฝั่งทีเลียนก็ตอบไปว่าท่านพลาดแล้วล่ะ เขาจ้องมองท่านแสนเนิ่นนาน ไม่ใช่เพียงเพราะว่าอยากจะได้เป็นพันธมิตรกับท่านหรอกนะ แต่เขาหลงรักท่าน เมื่อแม่มังกรรู้แบบนั้นก็ยิ้มกลุ้มกลิ่มดีใจ จากนั้นทั้งสองก็พูดถึงเรื่องที่จะไปพบกับเซอร์ซี่ ทีเลียนพูดขึ้นว่ามันยากมากเลยนะกว่าที่เราจะต่อรองเข้าพบได้สำเร็จ และพี่สาวของข้านั้นชอบยั่วยุศัตรูอยู่ตลอดเวลา ส่วนท่านเอะอะก็บันดาลโทสะอยู่บ่อยครั้ง เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็เถียงกลับไปทันทีว่าข้าไปบันดาลโทสะตอนไหน ทีเรียนก็ตอบไปว่าตอนที่สั่งเผาพ่อลูกทาลี่ยังไงล่ะผู้เป็นพ่ออาจจะสมควรตายแต่ว่าลูกไม่ใช่เขาควรมีชีวิตสืบทอดตระกูลของเขาพวกเขาแค่อาจต้องการเวลาสำนึกในคุกมืดสักหน่อยแต่ฝั่งแม่มังกรก็ยังคงมั่นใจว่าในสิ่งที่เธอทำนั้นถูกต้อง ตัดภาพกลับมาที่กลุ่มนักล่าผีดิบพวกเขาก็ยังคงเดินทางอย่างต่อเนื่องจนในที่สุดก็มาถึงภูเขาที่คล้ายหัวลูกศรที่เดอะฮาวมองเห็นในเปลวไฟเขารีบบอกกับทุกคนไปทันทีว่าเราใกล้จะถึงแล้วพวกเขาจึงรีบตรงดิ่งไปที่นั่นทันทีพอเข้าไปใกล้พายุหิมะก็เริ่มแรงขึ้นพวกเขาต่างพากันเดินไปด้วยความยากลำบากและแล้วพวกเขาก็ได้เห็นหมีขนาดใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ตรงหน้าเกนลี่มองไปที่หมีตัวนั้นแล้วพูดว่าหมีมีตาสีฟ้าด้วยอย่างนั้นเหรอจากนั้นมันก็วิ่งเข้ามาหาพวกเขาอย่างจังหนึ่งในพวกเขาที่เดินไปไกลก็โดนหมีตัวนั้นขย่ำทันทีพวกที่เหลือต่างหันหลังชนกันและเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับหมีตัวนั้นแต่ด้วยพายุหิมะที่ตกหนักพวกเขาแทบมองไม่เห็นหมีตัวนั้นเลยและมันก็เข้ามาขย่ำอีกคนอย่างบ้าคลั่งจอนก็รีบเข้าไปสู้แต่ก็โดนมันจัดการจนกระเด็นไปไกลพวกเขาโดนหมีตัวนั้นยำหนักมากโทลอสกับเบลิกจุดไฟที่ดาบและเข้าไปสู้กับเจ้าหมีตัวนั้นทำให้ไฟลุกไหม้มันทั่วตัวแต่มันก็ยังคงยืนอยู่ได้และคำรามใส่เดอะฮาวอย่างจังฝั่งเดอะฮาวที่กลัวไฟมากเมื่อเขาเห็นแบบนั้นก็ขาแข็งก้าวไม่ออกหมีตัวนั้นก็วิ่งเข้ามาจู่โจมแต่ทว่าโทลอสก็เข้ามาช่วยเดอะฮาวไว้และตัวเขาก็โดนหมีตัวนั้นขย่ำอย่างจังเดอะฮาวที่เห็นแบบนั้นก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เซอร์จอร่าจึงใช้ dragonglass สังหารหมีตัวนั้นทันทีตอนนี้โทลอสบาดเจ็บหนักมากเซอร์โจล่าบอกกับทุกคนว่าควรพาโทลอสกลับไปที่กำแพงแต่โทลอสกลับไม่ยอมไปและให้เบลิกใช้ไฟเผาแผลของเขาเพื่อห้ามเลือดพวกเขาสูญเสียไปหลายคนแต่ยังคงจะมุ่งหน้าเดินทางต่อ ตัดภาพกลับมาที่วินเทอร์เฟลซานซ่าเข้ามาคุยกับลิตเติ้ลฟิงเกอร์เกี่ยวกับจดหมายที่อาญาได้มาซึ่งลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็โกหกไปว่าข้าไม่รู้ว่านางไปเอามันมาจากไหนแต่ดูแล้วนางคงจะมีแผนในใจบางอย่างฝั่งซานซ่านั้นเธอกระวนกระวายมากเธอบอกไปว่าหากเจ้าเมืองอื่นๆเห็นจดหมายนั้นพวกเขาก็จะกลับไปยังบ้านของพวกเขาจอนก็จะสูญเสียกำลังพลไปซึ่งเธอนั้นเป็นกังวลว่าเมื่อจอนกลับมากองทัพของจอนจะไม่เหลือส่วนทางฝั่งลิตเติ้ลฟิงเกอร์เมื่อเห็นซานซ่าเป็นแบบนั้นเขาก็พูดขึ้นว่าจอนแต่งตั้งให้ท่านเป็นนายหญิงแห่งวินเทอร์เฟลใช้กฎที่มีอย่างชาญฉลาดพวกเขารักท่านบางคนชอบท่านมากกว่าจอนซะอีกอีกอย่างอาญาเป็นน้องสาวของท่านอาจจะคิดแตกต่างแต่นางไม่ทรยศครอบครัวหรอกซึ่งซานซ่าก็ตอบไปด้วยความมั่นใจว่านางจะทรยศอย่างแน่นอนหากคิดว่าข้าทรยศจอนนางรักจอนมากกว่าข้ามากนักฝั่งลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็พูดขึ้นว่าบางทีท่านหญิงบลีแอนอาจจะช่วยได้นางสาบานว่าจะรับใช้ลูกๆของแม่ท่านหากวันใดที่พวกท่านประสงค์ร้ายต่อกันนางก็จะเป็นคนเข้ามาไกล่เกลี่ยซึ่งซานซ่าก็เห็นด้วยในความคิดนี้ตอนนี้เธอเปิดใจรับฟังลิตเติ้ลฟิงเกอร์อย่างเต็มที่แล้วและมันก็ยิ่งง่ายสำหรับลิตเติ้ลฟิงเกอร์ที่จะยุให้สองพี่น้องแตกคอกัน ตัดภาพกลับมาที่เหล่านักล่าผีดิบ หลังจากที่เดินทางมานานในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอกับอะไรบางอย่าง พวกเขาเห็นผีดิบกลุ่มหนึ่งเดินผ่านไป จอนจึงถามทอมุนไปว่า แล้วพวกที่เหลือล่ะมันอยู่ที่ไหน แต่ทอมุนก็ตอบไปว่า ถ้าเรารออีกหน่อยเราคงจะได้รู้ และพวกเขาก็วางแผนบางอย่าง ไวท์วอล์กเกอร์ระดับแม่ทัพตัวหนึ่ง ได้พาเหล่าซากศพเดินมาตามทาง จนมาถึงกองไฟที่ถูกก่อเอาไว้ พวกมันต่างพากันเข้ามาสำรวจดู และแล้วพวกของจอนที่แอบซ่อนอยู่ ก็พากันออกมาโจมตีผีดิบเหล่านั้น จอนได้เข้าไปสู้กับไวท์วอล์กเกอร์ที่เป็นแม่ทัพ และพอเขาจัดการมันได้ เหล่าซากศพจำนวนหนึ่งก็แตกสลายไปพร้อมกับมันด้วย แต่ยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่ไม่แตกสลาย พวกเขาจึงรีบเข้าไปจับผีดิบตัวนั้นไว้ แต่มันก็ได้ส่งเสียงร้องออกมาดังมาก พวกของจอนจึงรีบเข้าไปปิดปากมันไว้ แต่ทว่ามันก็สายเกินไป เพราะพวกผีดิบจำนวนมากได้ยินเสียงนั้นแล้วมีพายุขนาดใหญ่กำลังตรงมาทางนั้น จอนรู้ดีว่าในพายุนั้นคือพวกไวท์วอล์กเกอร์ เขาจึงรีบสั่งเกรนลี่ว่าจงรีบกลับไปที่กำแพง แล้วส่งอีกาไปบอกเดนาริสว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เจ้ารวดเร็วที่สุดในหมู่พวกเราจงไปเดี๋ยวนี้ เกรนลี่ก็รับทราบแล้วรีบวิ่งกลับไป ส่วนคนที่เหลือก็มุ่งหน้าไปอีกทางหนึ่ง แต่พวกเขาดันมาเจอกับทะเลสาบ พวกเขายืนอยู่บนน้ำแข็งที่บางมาก และพร้อมที่จะแตกได้ทุกเมื่อ ทุกคนต่างยืนนิ่งไม่กล้าขยับแต่แล้วด้านหลังของพวกเขานั้น พวกผีดิบจำนวนมหาศาลก็พากันวิ่งเข้ามา จอนจึงบอกให้ทุกคนวิ่งต่อ ทุกคนต่างพากันวิ่งอย่างสุดชีวิต แต่ทว่าพวกผีดิบก็วิ่งเข้ามาล้อมพวกเขาเอาไว้ พวกมันมีเยอะมาก พวกของจอนจึงไม่มีทางหนี แต่เมื่อพวกมันเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆ น้ำแข็งก็แตก ทำให้พวกมันตกลงไปในทะเลสาบจำนวนมาก ส่วนพวกของจอนนั้นก็พากันอยู่บนก้อนหินกลางทะเลสาบพอดี พวกผีดิบจึงเข้ามาไม่ได้ แต่พวกเขาก็หนีออกไปไม่ได้เช่นกัน ทางฝั่งเกลนลี่ก็วิ่งอย่างสุดชีวิตเพื่อที่จะไปยังกำแพง เขาวิ่งมาทั้งคืนโดยที่ไม่หยุดพัก ในที่สุดเดอะวอลก็อยู่ตรงหน้า เขาวิ่งมาจนถึงหน้าประตู และเขาก็หมดแรงล้มลงไป เซอร์ดาวอสกับคนอื่นๆจึงรีบออกมาหาเขา แล้วถามไปทันทีว่าคนที่เหลืออยู่ไหน ฝั่งเกนลี่ก็พูดด้วยความเหนื่อยล้าว่า เราต้องส่งอีกาไปหาราชินีมังกร ซึ่งเซอร์ดาวอสก็สั่งจัดการทันที เช้าวันต่อมา พวกที่ติดอยู่ในทะเลสาบ ทุกคนต่างอ่อนแรงเพราะอากาศหนาวมาก เหล่าผีดิบก็ยังคงยืนล้อมอยู่ไม่จากไปไหน และโทลอสก็ไม่อาจอยู่รอดในคืนที่หนาวเหน็บนั้นไปได้ เดอะฮาวที่เห็นแบบนั้นก็เสียใจมาก ที่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเขาที่ทำให้โทลอสต้องมาจบชีวิตแบบนี้ เบลิกได้ทำการเผาร่างโทลอส จากนั้นพวกเขาก็รอต่อไป เซอร์จอร่าเข้ามาถามจอนว่าตอนที่ท่านฆ่าไวท์วอล์กเกอร์ทำไมพวกผีดิบถึงล้มลงด้วย จอนก็ตอบไปว่าไวท์วอล์กเกอร์ตนนั้นอาจจะเป็นพลังงานให้กับพวกผีดิบ เซอร์จอร่าก็พูดต่อว่าถ้าเราโจมตีไปที่พวกไวท์วอล์กเกอร์เราอาจจะมีโอกาสรอดก็ได้นะ แต่จอนก็ห้ามเอาไว้ เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไป ตอนนี้มีอีกาส่งข่าวไปหาเดนาริสที่ดราก้อนสโตนแล้ว นางเป็นความหวังเดียวของเราในตอนนี้ แต่เบลิกก็เข้ามาและพูดว่ามันยังมีทางอื่นอีก เขาชี้ไปที่ไนท์คิงและพูดว่ามันเป็นคนควบคุมทั้งหมด หากเราฆ่ามันได้เราก็ชนะ พวกเขาต่างพากันจ้องไปที่ไนท์คิง ตัดภาพกลับมาที่วินเทอร์เฟล เมสเตอร์ได้นำสารจากคิงส์แลนดิ้งมามอบให้กับซานซ่า มันเป็นจดหมายเชิญเพื่อไปเข้าร่วมในการเจรจาระหว่างแม่มังกรกับเซอร์ซี่ เมื่อซานซ่าเห็นแบบนั้นก็จะให้บรีแอนเป็นตัวแทนไป ตอนแรกบรีแอนก็ไม่ยอมไป เพราะว่าเธอนั้นอยากจะอยู่ปกป้องซานซ่าที่นี่ แต่ซานซ่าก็ยัดเยียดให้เธอไปจนได้ ดูเหมือนว่าซานซ่านั้นอยากจะกำจัดบรีแอนให้พ้นทาง เพื่อที่เธอจะทำอะไรได้สะดวก บรีแอนที่ขัดคำสั่งไม่ได้ จึงจำเป็นจะต้องเดินทางไปยังคิงส์แลนดิ้ง และภาพก็ตัดมาที่แม่มังกรที่ดราก้อนสโตน หลังจากที่เธอได้จดหมายจากจอนแล้ว เธอก็ตรงดิ่งไปหามังกรของเธอทันที ฝั่งทีเลียนก็ห้ามไปว่าบุคคลสำคัญที่สุดอย่างท่าน ไม่ควรบินไปในที่ที่อันตรายที่สุดในโลกนะ ท่านจะไม่ได้ครองบัลลังก์หากท่านสิ้นชีพ แต่ทางฝั่งแม่มังกรก็ถามกลับมาว่า ไม่มีใครอีกแล้วนอกจากข้า ถ้าไม่ให้ข้าไปแล้วข้าจะทำอะไรได้ทีเลียนก็บอกไปว่าไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรทั้งนั้น การไม่ทำอะไรเลยบางครั้งก็ยากที่สุด แต่หากท่านตายเราทั้งหมดจะแพ้ ทุกๆคนทุกๆสิ่ง ฝั่งแม่มังกรก็ตอบไปว่า ท่านเคยบอกไม่ให้ข้าทำอะไรข้าก็เชื่อ ตอนนี้ข้าอยู่เฉยไม่ได้แล้ว และรีบขี่มังกรพาลูกๆของเธอทั้งสามมุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือทันที ตัดภาพกลับมาที่พวกของจอนหลังจากที่ติดอยู่ในทะเลสาบมาเป็นวันๆ เดอะฮาวก็ทนไม่ไหว และใช้ก้อนหินขว้างใส่พวกผีดิบอย่างต่อเนื่อง แต่แล้วกลับมีก้อนหินลูกหนึ่งที่ตกใส่พื้นน้ำแข็งแต่กลับไม่จม ทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างก็ตกใจมาก เพราะตอนนี้ผิวทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็งอีกแล้ว จากนั้นผีดิบตนหนึ่งก็ออกมาจากกลุ่ม มุ่งตรงเข้าไปในทะเลสาบ และพื้นน้ำแข็งก็ไม่แตก ทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างก็เตรียมพร้อม จากนั้นพวกมันก็เริ่มเข้ามาเยอะขึ้น พวกเขาต่างช่วยกันสู้อย่างสุดชีวิต แต่ทว่าพวกมันมีเยอะเกินไป ไม่ว่าจะโดนฆ่าไปมากแค่ไหนก็ไม่มีวันหมด ยิ่งนานเข้าพวกมันก็ยิ่งมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ และพยายามจะเข้ามาช่วยตัวที่ถูกจับ จอนจึงรีบเข้าไปคุ้มกันผีดิบตัวนั้นไว้ พวกเขาสูญเสียคนไปอีกหลายคน จอนที่เห็นแบบนั้นก็รีบบอกให้ทุกคนถอย ทุกคนต่างพากันถอยขึ้นไปบนก้อนหิน แต่ทว่าทอมุนนั้นกลับถอยไม่ทัน เขาโดนผีดิบลุมอย่างหนัก จนล้มลงไปตรงนั้น เขารีบตะโกนขอให้คนช่วย พวกมันกำลังจะลากเขาลงไปในน้ำ ทอมุนพยายามดิ้นอย่างสุดชีวิตแต่ก็ดิ้นไม่หลุด แต่โชคดีที่เดอะฮาวมาช่วยเขาไว้ทัน พวกเขาจึงรีบถอยขึ้นไปบนก้อนหิน พวกมันพยายามจะชิงผีดิบตัวที่ถูกจับไป แต่พวกของจอนก็ช่วยกันขัดขวางเอาไว้อย่างสุดชีวิต จนในที่สุดพวกเขาก็ไม่มีทางหนี ผีดิบล้อมเอาไว้ทุกทาง ทุกคนต่างรู้ว่ามันจะจบแบบไหน แต่ก็ยังสู้อย่างเต็มที่ พวกผีดิบพากันปีนขึ้นมาบนก้อนหิน จอนก็เตรียมพร้อมที่จะสู้กับผีดิบเหล่านั้น และแล้วมังกรก็มาถึง และได้เผาผีดิบเหล่านั้นทันที มังกรทั้งสามบินลงมาเผากองทัพผีดิบอย่างต่อเนื่องทำให้พวกมันตายและตกลงไปในน้ำจำนวนมากและเจ้าโดรกอนก็บินลงมาแม่มังกรยื่นมือมาให้จอนและจอนก็กำลังจะขึ้นไปบนหลังมังกรแต่ทว่าพวกผีดิบกลับเข้ามาอีกจอนจึงรีบออกไปสู้กับพวกมันและสั่งให้คนอื่นๆขึ้นไปบนหลังมังกรทางฝั่งไนท์คิงมันก็ได้จับหอกน้ำแข็งของมันออกมาเพื่อจะจัดการกับมังกรทุกคนขึ้นหลังมังกรหมดแล้วเซอร์จอร่าจึงรีบเรียกจอนแต่จอนก็ยังไปไม่ได้เพราะพวกผีดิบนั้นเข้ามาอย่างต่อเนื่องทางฝั่งไนท์คิงก็เดินเข้ามาและเล็งหอกไปที่มังกรตัวที่บินอยู่บนฟ้าจากนั้นมันก็พุ่งหอกออกไปอย่างจังและหอกนั้นก็พุ่งเข้าปักใส่คอของมังกรอย่างจังแม่มังกรที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากมังกรตัวนั้นส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเลือดไหลออกมาเยอะมากและมันก็ตกลงไปบนพื้นน้ำแข็งและเสียชีวิตทันทีมันค่อยๆจมลงไปในทะเลสาบทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมากโดยเฉพาะแม่มังกรที่สูญเสียลูกไปฝั่งจอห์นสโนว์เองก็แค้นเช่นกันเขาจ้องไปที่ไนท์คิงด้วยความโกรธแต่ทว่าไนท์คิงก็ยังไม่พอแค่นั้นมันยังคงเตรียมหอกของมันมาอีกหนึ่งอันเพื่อที่จะจัดการกับมังกรอีกครั้งจอห์นที่เห็นแบบนั้นก็รีบบอกให้แม่มังกรพามังกรหนีและเขาก็วิ่งเข้าไปหามังกรทันทีแต่ทว่าพวกผีดิบก็เข้ามาจับเขาจนตกลงไปในน้ำแม่มังกรเป็นห่วงจอนมากแต่จะลงไปช่วยก็ไม่ได้เพราะไนท์คิงกำลังจะพุ่งหอกมาที่มังกรของเธออีกสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจพามังกรของเธอบินหนีเจ้าโดรกอนทะยานขึ้นสู่ฟ้าด้วยความเร็วและไนท์คิงก็พุ่งหอกออกไปอีกครั้งแต่โชคดีที่เจ้าโดรกอนหลบได้และมันก็เกือบจะทำให้เซอร์โจล่าตกจากหลังมังกรเธอหันมามองข้างหลังด้วยความเสียใจที่ช่วยจอนกับลูกของเธออีกตัวหนึ่งไว้ไม่ได้เมื่อแม่มังกรไปแล้วไนท์คิงก็พากองทัพของเขาออกไปจากที่นั่นแต่ฝั่งจอนนั้นยังไม่ตายเขาตะเกียกตะกายขึ้นมาจากน้ำน้ำที่เย็นจัดก็ทำให้เขาตัวแข็งจนแทบเดินไม่ได้เมื่อพวกผีดิบเห็นแบบนั้นก็หันกลับมาและจะเข้ามาสู้กับจอนอีกครั้งจอนรู้ตัวดีว่าเขาคงไม่รอดแล้วแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังจะสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายพวกผีดิบพากันวิ่งตรงมาหาเขาทันทีแต่แล้วเบนเจนสตาร์กก็เข้ามาจัดการกับผีดิบเหล่านั้นแล้วขี่ม้าเข้ามาหาจอนฝั่งจอนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมากที่เห็นอาเบนเจนของเขายังมีชีวิตอยู่แต่ก็ไม่มีเวลาที่จะมาคุยกันเบนเจนรีบพยุงจอนขึ้นบนหลังม้าจอนที่เห็นแบบนั้นก็พูดขึ้นว่ามากับข้าเถอะท่านอาแต่เบนเจนก็ตอบไปว่าไม่มีเวลาแล้วและสั่งให้ม้าของเขาวิ่งออกไปจากตรงนั้นทันทีส่วนตัวของเขาก็สู้ตายกับพวกผีดิบเหล่านั้นจอนที่เห็นแบบนั้นก็อยากจะกลับไปช่วยมากแต่ทว่าตอนนี้ร่างกายของเขาไม่ตอบสนองใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าหนาวจัดม้าได้พาเขาวิ่งกลับไปยังกำแพงอย่างรวดเร็ว ส่วนทางด้านหลังกำแพงหลังจากที่ได้ผีดิบมาแล้วพวกเขาก็พามันมาขึ้นเรือทันทีโดยมีเดอะฮาวเป็นผู้คุมผีดิบตัวนั้นส่วนมังกรที่สูญเสียพี่น้องไปหนึ่งตัวพวกมันก็ส่งเสียงร้องบินอยู่รอบๆกำแพงอย่างต่อเนื่องและแม่มังกรเองก็อยู่บนกำแพงมองออกไปข้างนอกอยู่ตลอดเวลาโดยที่เธอยังมีความหวังว่าจอนจะกลับมา ถึงแม้เซอร์จอร่าจะพูดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องไปแล้วฝ่าบาท แต่แม่มังกรก็ยังคงขอรออีกสักนิด แต่ไม่ว่าจะรอนานแค่ไหนก็ไม่มีวี่แววว่าจอนจะกลับมาในที่สุดเธอก็ถอดใจ และหันหลังจะเดินไปจากที่นั่น และแล้วเสียงแตรก็ดังขึ้น พวกไนท์วอชต่างตะโกนบอกว่ามีคนเข้ามา แม่มังกรจึงรีบหันกลับไปดู และก็ได้เห็นจอนขี่ม้าออกมาจากป่า เธอดีใจมากที่เห็นแบบนั้น พวกเขารีบพาจอนขึ้นมาบนเรือทันที และช่วยกันถอดเสื้อผ้าจอนออก ตอนนั้นแม่มังกรก็ได้เห็นแผลตรงกลางหน้าอกของจอห์นสโนว์เธอตกตะลึงจนไม่รู้จะพูดยังไง ตัดภาพกลับมาที่วินเทอร์เฟล ตอนนี้ซันซ่าเริ่มแผนการของเธอ เธอแอบเข้าไปในห้องของอาญาเพื่อค้นหาจดหมายที่อาญามีอยู่ เธอค้นหาทุกซอกทุกมุมแต่ก็ไม่เจอจดหมาย แต่กลับไปเจอกับใบหน้าจำนวนมากที่อาญาเก็บไว้ในกระเป๋า เธอตกใจมากที่ได้เห็นใบหน้าเหล่านั้น และแล้วอาญาก็พูดขึ้นว่า นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่เจ้าตามหาหรอก ซานซ่าตกใจมากเธอรีบหันกลับมาเลยพูดว่าข้ามีทหารหลายร้อยนายในวินเทอร์เฟลที่ภักดีต่อข้า เพราะเธอนั้นกลัวว่าอาญาจะทำร้ายเธอ แต่อาญาก็ตอบไปว่าถึงแม้เจ้าจะมีคนมากมายแต่พวกเขาก็ไม่ได้อยู่ในนี้ ซานซ่าก็ถามไปด้วยความกลัวว่าใบหน้าเหล่านี้คืออะไร อาญาก็ตอบไปตรงๆว่ามันเป็นใบหน้าของข้า ข้าได้มันมาจากเมืองปลาวอสที่ที่ข้าถูกฝึกให้เป็นมนุษย์ไร้หน้า เมื่อซานซ่าได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งไม่เข้าใจและถามไปว่ามันหมายความว่ายังไงกัน และอาญาก็พูดขึ้นว่าตอนที่ข้าอยู่ที่เมืองปลาวอสข้าได้เล่นเกมเกมหนึ่งข้าจะถามคำถามกับเจ้า เจ้าก็พยายามโกหกให้แนบเนียนที่สุด ถ้าเจ้าหลอกข้าได้เจ้าก็ชนะ แต่ถ้าข้าจับได้เจ้าก็แพ้ เรามาเล่นกันไหม เมื่อซานซ่าได้ยินแบบนั้นก็ปฏิเสธไปทันทีว่าข้าไม่อยากจะเล่นเกมอะไรทั้งนั้น ฝั่งอาญายังพูดต่อว่าเราต่างก็อยากจะเป็นคนอื่นตอนที่เรายังเป็นเด็ก เจ้าอยากเป็นราชินี นั่งเคียงข้างราชาหนุ่มรูปงามบนบัลลังก์เหล็ก ส่วนข้าก็อยากจะเป็นอัศวิน ได้ปราดาบกับท่านพ่อได้ต่อสู้ในสงคราม แต่เราทั้งสองไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ โลกไม่ได้ให้โอกาสเด็กผู้หญิงอย่างเรา แต่ตอนนี้ข้าทำได้แล้ว ด้วยหลายใบหน้าข้าเลือกได้ ข้ากลายเป็นคนอื่นได้ พูดด้วยเสียงของพวกเขา อยู่ในร่างของพวกเขา ข้าจะเป็นเจ้าก็ยังได้เลย หลังพูดจบเธอก็หยิบมีดเดินเข้ามาหาซานซ่า ส่วนทางซานซ่านั้นเธอกลัวมากแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอาญาพูดต่อว่าข้าสงสัยจังว่าจะรู้สึกยังไง ใส่ชุดสวยๆและได้เป็นท่านหญิงแห่งวินเทอร์เฟล ที่ข้าต้องทำก็แค่เอาใบหน้าของเจ้าออกมา เมื่อซานซ่าได้ยินแบบนั้นก็ไม่ตอบกลับใดๆ เธอเอาแต่ยืนจ้องไปที่อาญาจากนั้นอาญาก็ยื่นมีดให้กับเธอและเดินจากไป ตอนนี้ทั้งสองไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันแล้ว ซานซ่าที่เจอแบบนั้นก็กระวนกระวายเป็นอย่างมาก ตัดภาพกลับมาที่เรือของแม่มังกรในทะเล จอนที่สลบไปนานก็ตื่นขึ้น และเขาก็ได้เห็นแม่มังกรนั่งเฝ้าอยู่ตลอดเวลา เธอยิ้มดีใจที่เห็นจอนฟื้น ฝั่งจอนก็พูดขึ้นทันทีว่าข้าขอโทษด้วยข้าเสียใจจริงๆ แม่มังกรก็ร้องไห้ออกมา จอนจับมือแม่มังกรและพูดว่าข้าอยากจะพามันกลับมานะ เราไม่ควรไปที่นั่นเลยแต่ฝั่งแม่มังกรก็ตอบมาว่าหากเราไม่ไปเราก็จะไม่เห็น ตอนนี้เราเห็นพวกมันแล้ว มังกรเป็นบุตรของข้า บุตรที่ข้าหลงเหลืออยู่ เราจะเข้าทำลายไนท์คิงและเหล่าผีดิบ เราจะสู้ร่วมกัน ข้าขอสัญญากับเจ้า ฝั่งจอนเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่าขอบคุณมากนะเดนนี่ ซึ่งเมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปด้วยรอยยิ้มว่าเจ้าเรียกข้าว่าแดนนี่อย่างนั้นหรอ ใครคือคนสุดท้ายที่เรียกข้าเช่นนี้ น่าจะเป็นพี่ชายของข้าละมั้ง เขาไม่ใช่คนที่น่าคบหามากหรอกนะ และเมื่อจอนได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่างั้นข้าจะไม่เรียกท่านว่าแดนนี่ก็ได้ แต่จะเรียกว่าราชินีของข้าแทน ตอนนี้จอนยอมรับแม่มังกรเป็นราชินีเต็มตัว ฝั่งแม่มังกรเองเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก เธอจับมือจอนเอาไว้แน่นและพูดทั้งน้ำตาว่าข้าหวังว่าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังนะ ทั้งสองดูสนิทสนมกันมากขึ้น และจ้องมองกันด้วยสายตาที่หวานแหวว ตัดภาพกลับมาที่กองทัพไวท์วอล์กเกอร์ ตอนนี้พวกผีดิบกำลังดึงบางอย่างขึ้นมาจากน้ำ ไม่นานนักมังกรก็โผล่ขึ้นมา พวกมันกำลังดึงร่างมังกรขึ้นมาจากน้ำ จากนั้นไนท์คิงก็เดินตรงดิ่งไปหามังกรตัวนั้นทันที มันใช้มือจับไปที่หัวของมังกรเพื่อเสกมนต์บางอย่าง ไม่นานนักมังกรก็ลืมตาขึ้นมา แต่ทว่าตาของมันนั้นกลับกลายเป็นสีฟ้าไปแล้ว และ อี พี หก ก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี หก ซีซั่นเจ็ด เรื่องราวเข้มข้นมาก ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอาญากับซานซ่าที่แตกหักและไม่ไว้ใจกันและกัน ซานซ่าเป็นกังวลมากกลัวอาญาจะสังหารเธอ และทางฝั่งแม่มังกรเองก็สูญเสียครั้งใหญ่ การเผชิญหน้ากับไนท์คิงนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายแพงแสนแพง เธอสูญเสียลูกของเธอไปหนึ่งตัว แถมไนท์คิงยังได้ปลุกมังกรตัวนั้นมาเป็นพวกอีกด้วย จากนี้การเดินทางข้ามเดอะวอลของเหล่าผีดิบคงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะได้มังกรพ่นไฟมาเป็นพวกหนึ่งตัว อี พี ต่อจากนี้คงทวีความเดือดขึ้นหลายเท่า ยังไงเราไว้ไปตามลุ้นกัน แต่สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ